เพื่อนๆที่กำลังมองหาอาชีพเสริมนะเพื่อนๆ แนะนำให้กดเอาต้นกระท้อนปุยฝ้ายลงไปปลูกนะเพื่อนๆที่มีพื้นที่เยอะๆกดเอาไปปลูกกันเยอะๆ หนึ่งถึงสอง ปีก็จะติดดอกออกลูกทุกคนต้นสูงอยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบ เซนตอนนี้เป็นที่นิยม มากๆเลยทุกคนเพราะเขาจะออกลูกในช่วงของเดือนเมษาถึงเดือนกรกฎาคมช่วงนี้ก็กำลังออกอยู่สู่ท้องตลาดทุกคนกระท้อนปุยฝ้าย เป็นที่นิยมเกษตรกร นำไปปลูกเพื่อสร้างรายได้เสริมแล้วก็รายได้หลักเพื่อนๆสร้างรายได้ได้จริงทุกคนกระท้อนปุยฝ้ายชุดสองต้นใหญ่ ต้นพันธุ์สูง สี่สิบถึงหกสิบ เซนต้นแข็งแรงพร้อมปลูกปลูกได้ทุกพื้นที่ทุกสภาพดินเป็นต้นไม้ที่ทนต่อสภาพอากาศบ้านเราได้เป็นอย่างดี พิกัดทิ้งไว้แล้วที่ตะกร้าด้านล่างคลิปอย่าลืมเก็บคูปองก่อนการกดสั่งซื้อแล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกๆคนที่กดสั่งเอาไปปลูกขอให้ลูกค้าฉันได้ต้นพันธุ์ที่แข็งแรง แล้วก็ปลูก ออกลูกติดดอกออกลูกเจริญงอกงามได้ผลผลิตเยอะๆขอให้เฮงขอให้ปังขอให้รวย